ขอโทษนะคะ พี่รู้จักผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาเป็นพี่ชายหนู ว่าไงคะ รู้จักพี่ชายหนูไหม
เออ ไม่รู้จัก
งั้นเหรอคะ ขอโทษนะคะ ที่มารบกวน เท่าไหร่คะ
40 บาท
เฮ้ย กระเป๋าตังค์หายไปไหน
ยังไงเนี่ย
ไม่เอาแล้วค่ะ
โอ้ย
เท่าไหร่ครับ
40 บาทครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ค่อยๆกิน เดี๋ยวก็ติดคอหรอก แล้ว น้องจะเอาไงต่ออ่ะ
ไม่รู้เลยค่ะ เงินหนูหายหมดเลย
เอาไงดีวะ ทิ้งไว้แบบนี้ก็ไม่ได้ งั้นพาไปด้วยแล้วกัน ยังไงก็น้องไอ้บาสมัน คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
น้องไปพักที่ห้องพี่ก่อนไหม
ไม่เอาค่ะ มันดูไม่ดี แล้วหนูก็เกรงใจด้วย
ไม่ต้องเกรงใจหรอกนา นี่มันก็เย็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะค่ำละ มันอันตรายนะ ช่วงนี้มีโจรที่ตำรวจยังจับไม่ได้อาละวาดอยู่นะ
โจรเหรอคะ งั้นก็ได้ค่ะ
ค่อยๆกิน
หุย ของแฟนพี่เหรอคะ หุยพี่เขาเป็นสาวแล้วเนี่ย เสียดายอะหล่อ นี่มันอะไรกัน ไหนพี่บอกว่าไม่รู้จักกับพี่ชายหนู
สวยอะไรไอ้
ทำไมต้องโกหกด้วย
มันส่งซิกให้พี่ไม่ให้บอกน้องอ่ะ
ก็ฉันตกใจอ่ะ จู่ๆเธอจะมาโผล่ที่นี่ทำไมอ่ะ
ก็พี่ติดต่อไม่ได้เลยสิ พี่เล่นไม่รับสาย ไม่ตอบไลน์แม่กับหนูเลย หนูก็เลยต้องบุกมาถึงที่นี่
แล้วเธอมาที่นี่ทำไม
ก็หนูจะมาเรียนมหาลัยเดียวกับพี่บาสอะแล้วแม่ฝากมาบอกด้วยนะ ว่าให้พี่ดูแลหนูด้วย
โอ้ย เวรกรรมอะไรของฉันวะเนี่ย อุตส่าห์ได้หนีออกมาจากบ้านเพื่อหนีเด็กขี้แงอย่างเธอมาได้แล้วเธอยังตามฉันมาถึงที่นี่
หนูไม่สนว่าพี่จะคิดยังไง หนูจะพักกับพี่ที่นี่ ไม่งั้น หนูจะโทรไปฟ้องแม่ว่า เรื่องแฟนพี่แน่ ฝากตัวด้วยนะคะ พี่สะใภ้ เออว่าแต่ ให้หนูพักห้องไหนคะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ น้องสาวแก เรียกฉันว่าพี่สะใภ้เหรอ
เออดิสงสัยมันคิดว่าแกเป็นแฟนใช่มั้ง บอกแล้วให้ทำตัวแมนๆหน่อย
กูก็แมนแล้วนะเว้ย
เออแมนก็แมนวะ
บาส ของขวัญค่ะ เอ๊ะ แล้วยายเด็กกับโปโลเนี่ยเป็นใครอ่ะทำไมถึงมาเดินกับบาสแล้วก็ไอซ์อ่ะ
อ๋อ น้องสาวเราเอง
จริงปะเนี่ย หน้าไม่เห็นเหมือนบาสเลย สงสัย บาสจะได้ยีนเด่นมาหมดแล้วเหลือแต่ยีนด้อยให้น้องละสิ <laughs> ไม่เหมือนเลยเนาะ
เนี่ยบาส แกขำทำไมวะ นั่นน้องแกนะเว้ย
ฉันลืมตัวไปว่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก มันชินแล้วนะ
มันไม่มีใครชินหรอกกับเรื่องแบบนี้อ่ะ พวกเธอก็เหมือนกัน สวยนักหรือไงถึงได้บูลลี่คนอื่นอ่ะ นี่ อย่าไปใส่ใจคำพูดของคนที่ไม่รู้จักเลยนะ
พี่ก็พูดได้นี่ พี่หน้าตาดี ไม่ได้ขี้เหร่เหมือนหนู
นี่ มันไม่มีผู้หญิงคนไหนในโลกขี้เหร่หรอกนะ มีแค่ ผู้หญิงที่ดูแลตัวเอง กับผู้หญิงที่ละเลยการดูแลตัวเอง ก็แค่นั้นแหละ
อย่ามาปลอบใจหนูเลย ทำไงก็ หนูก็ไม่สวยหรอก
งั้น ลองดูไหมล่ะ